สวยงามไม่เบานะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสองบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ดูไปเรื่อยๆไปให้ ดูไปจนให้จบคลิปเลยนะครับท่านเพราะท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้ ราคาในระดับ ยู เอ็น ซี จะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่และที่ผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน เพราะว่าจริงๆแล้ว นักสะสมมือสมัครเล่นจะไม่ค่อยมีหรอกครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี ถ้าท่าน แต่ถ้านักสะสมมืออาชีพแล้วก็มีแน่นอนครับแล้วก็มีเยอะด้วยนะครับท่านแต่สำหรับผมไม่มีนะครับเพราะผมเป็นแค่นักสะสมมือสมัครเล่นเท่านั้นนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านว่าเป็นยังไงไปมายังไงครับท่าน ลักษณะของ เหรียญนี่คือนิกเกิลล้วนๆนะครับท่านคิวโปนิกเกิลล้วนๆนะครับท่านหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านเงาวับครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ทำการล้างมาหนึ่งรอบครับท่านเนี่ย ทำการมา ล้างเรียบร้อยแล้วครับมาหนึ่งรอบแต่เก็บไม่ได้ครับมันต้องรออีกรอบหนึ่งครับถึงจะเก็บได้ครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบสองขอบนะครับท่านขอบนอกเรียบสนิทครับท่านส่วนขอบในเด้อครับเป็นวงไข่ปลาครับท่านนี่ครับวงไข่ปลานะครับนี่เห็นนะครับชัดเจนนะครับนี่ วงไข่ปลานะครับเนี่ย ลุยดีนะครับ เงาวับทีเดียวครับท่านทั้งทั้งที่ล้างแค่รอบแรกเองนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ สวยงามเอาการนะครับ มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน เรามาดูมารูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ย เงาวับสวยงามเอาการนะครับนี่ไม่มีอะไรขูดเขียนขูดขีดให้เห็นชัดเจนเลยนะครับแต่ก็มีบ้างนะครับสำหรับ เหรียญที่ผ่านการใช้มาครับ เรามาดูขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองสลับเรียบครับดูดีๆนะครับนี่คมชัดแจ๋วมากสวยงามเอาการนะครับเงาวับทีเดียว สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสองบาทนี้จะยาวกว่าเหรียญสิบบาทเยอะนะครับเนี่ยดูสิครับสังเกตดูเลยครับนี่เห็นชัดเจนนะครับเรียบครับนี่ก็ ขอบเฟืองครับแบบนี้นะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับเนี่ย ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่านสองห้าห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่คือวัดสะเกตวรวิหารนะครับท่านวัดสะเกตวรวิหารหรือว่าพูดง่ายๆคือตรงกลางนี้ครับที่เป็นอย่างนี้ครับ วัดสะเกตนี่ก็คือภูเขาทองนั่นแหละครับท่านไม่ต้องพูดคิดอะไรมากครับ ส่วนด้านล่างสุดคือสองบาทไทยแล้วก็สองบาทอาราบิกนะครับนี่ครับเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการครับแบบนี้หายากมากเลย ไม่อยากคิดว่าจะหาเจอได้ง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญเหรอครับความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กรัมครับท่านยี่สิบเอ็ดเอ้ยพูดผิดครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับท่าน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับท่านน้ำหนัก สี่จุดสี่ กรัมครับท่าน น้ำหนักสี่กรัมกว่าๆนะครับ สี่จุดสี่ กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย สองล้าน สาม สองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยเหรียญนะครับท่าน เอาใหม่นะครับ สองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยเหรียญนะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ ราคาแพงมากนะครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี นี่ ในระดับ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทครับท่าน สองร้อยห้าสิบบาทสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับ ส่วนผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองนะครับท่าน ทำไมผลิตเยอะทั้งสองร้อยกว่าล้านเนี่ย ทำไมราคาเป็นถึงแพงเยอะใช่ไหมครับเพราะว่า เป็นปีสุดท้ายครับสำหรับเหรียญสีเงินนี้ครับของเหรียญสองบาทสีเงินนี่นะครับมันมีปัญหาก็ตรงที่พวกพ่อค้าแม่ค้า แม่ขายที่จะเอามาทอนตังเป็นครับเอามาทอนตังเป็นตังทอนครับจาก เศษตัง จะมันคล้ายๆกันกับเหรียญบาทครับ คือมันจะใหญ่กว่าเหรียญบาทแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแล้วพ่อค้าแม่ค้านี่รีบครับเพราะความรีบร้อนก็เลยเมจิกมาเขียนไว้ตรงนี้ครับเป็นเลขสองครับเขียนไว้ ไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนี่ครับเป็นเลขสองไว้ครับเพราะว่ามันจะดูได้ง่ายกว่าเอาเมจิกสีน้ำเงินมั่งสีแดงมั่งสี แล้วแต่สีต่างๆนั่นแหละครับท่านเอามาเขียนไว้แปะไว้ มันก็เลยมีปัญหากันเขาก็เลย สำหรับสองร้อยสามสิบสองล้านเนี่ยจะออกมาใช้ถึง สิบล้านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับท่านเอามาออกมาใช้ถึงสิบล้านเหรียญหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ดีไม่ดีอาจจะมาสักหนึ่งล้านเหรียญอย่างนี้นะครับท่านหายากมากครับกว่าจะเจอแต่ละเหรียญนี่ไม่ธรรมดาเลยครับท่าน ผมเพิ่งเจอครับเนี่ยปองตรงเลยผมมีอยู่แปดเหรียญเองครับท่านทั้งที่สี่ปีห้าปีคืนหลังที่ผมสะสมนี่หาไม่ค่อยมีเลยครับสำหรับเหรียญสองบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่ครับท่าน ผมสะสมมาก็ พูดง่ายๆคือตั้งแต่ปี ตั้งแต่พระองค์ท่านสวรรคตนะครับท่านปี ห้าเก้าหกศูนย์นี่แหละครับที่ผมเริ่มสะสมมาก็หลายปีเลยนะครับแต่ตอนนั้นเล่นๆครับสนุกสนุกไม่คิดจริงจังอะไรเลย แล้วทีนี้พอมีช่องนู้นช่องนี้ประกาศที่จะรับซื้อผมก็เลยรับ เอาไปขายครับก็ขายได้จริงๆนะครับท่านเพราะออกมาตอนนั้นเหรียญละตอนนั้นผมไปขายได้เหรียญละเจ็ดสิบบาทครับหนึ่งเหรียญครับผม ลองไปขายดูสัก ตอนนั้นไปขายหนึ่งเหรียญเองนะครับได้เจ็ดสิบบาทครับผมก็แค่ทดลองดูว่าขายได้จริงไหมได้จริงๆนะครับท่าน ผมรับรองเลยว่าชัวร์มากครับ เหรียญแบบนี้มีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะครับ